ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ 8 มีนาคม 2565 ปรับขึ้น 1 จังหวัด และปรับลดลง 2 จังหวัดค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลย ขออนุญาตเริ่มที่ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2564 2565 จังหวัดสุรินทร์ 12,000 ถึง 12,800 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมา 12,300 ถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี 11,600 ถึง 12,700 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ 11,800 ถึง 13,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปีปี 6465 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 8,400 ถึง 8,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี 65 จังหวัดนครสวรรค์ 8,000 ถึง 8,300 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร 8,000 ถึง 8,300 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลก 8,000 ถึง 8,200 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี 8,100 ถึง 8,200 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี 65 จังหวัดสุพรรณบุรี 1,500 ถึง 1,600 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาท 1,200 ถึง 1,500 บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทอง 9,400 ถึง 9,700 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6465 จังหวัดขอนแก่นราคาปรับลงมาอยู่ที่ 9,200 ถึง 9,400 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานี ราคาปรับลงมาเช่นกันอยู่ที่ 8,800 ถึง 9,300 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนคร 8,800 ถึง 9,200 บาทต่อตันจ้า หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น 15% ก็กี้ย้ำทุกคลิปเลยนะ ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขาย โทรแจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน ที่ท่านอาศัยอยู่เนาะ หรือสามารถโทรแจ้งกรมการค้าภายในสายด่วน 1569 ได้เลยค่ะ เผื่อเจ้าหน้าที่จะช่วยเหลืออะไรได้บ้างว่า เอ๊ะ ทำไมราคาจังหวัดของเราค่อนข้างต่ำหรือห่างจากเพื่อนเหลือเกิน คลิปนี้กี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย